สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่บทเรียนเรื่อง ข้อมูลและหน่วยวัดความจุของข้อมูลนะครับ ข้อมูลหรือ Data นะครับ ข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริงต่างๆ ที่รวบรวมมาได้ โดยที่จัดเก็บไว้สื่อบันทึกข้อมูลต่างๆ อาจอยู่ในรูปแบบของข้อมูลภาพ ข้อมูลเสียง ข้อมูลตัวเลข ข้อมูลตัวอักษร หรือกราฟเป็นต้น ซึ่งรูปแบบการเก็บข้อมูลในเครื่องนั้น มีหน่วยเป็นบิต ที่มีค่าได้เพียงสองค่า คือ ศูนย์ หรือ หนึ่ง เท่านั้น แฟ้มข้อมูล หมายถึง ข้อมูลซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้งานโปรแกรม หรือสื่อบันทึกข้อมูลอื่น แล้วจัดเก็บข้อมูลที่เป็นชนิดเดียวกันไว้ในรูปแบบของแฟ้มข้อมูล โฟลเดอร์ หมายถึง แหล่งที่ใช้เก็บแฟ้มข้อมูลต่างๆ ซึ่งในแต่ละโฟลเดอร์สามารถเก็บแฟ้มข้อมูลได้อย่างไม่จำกัด หน่วยวัดความจุข้อมูล บิต เป็นหน่วยวัดข้อมูลที่มีขนาดเล็กที่สุด คำว่าบิต ย่อมาจากคำว่า binary digit ซึ่งใช้เรียกตัวเลขในระบบเลขฐานสอง คือ ศูนย์ และ หนึ่ง โดยที่คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ซึ่งทำงานด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มีสองลักษณะ คือ เมื่อมีสัญญาณไฟฟ้าปิด แทนรหัสด้วย ศูนย์ และเมื่อมีสัญญาณไฟฟ้าเปิด แทนรหัสด้วย หนึ่ง และนี่ก็จะเป็นหน่วยแสดง หน่วยวัดผลของความจุข้อมูลนะครับ เป็นตาราง ก็จะเป็น แปด บิตนะครับ ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ไบต์ ส่วน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ โทษนะครับ ส่วน หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์ หรือ สอง ยกกำลังสิบ ก็จะเป็น หนึ่ง กิโลไบต์ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิโลไบต์ หรือ สอง กำลังยี่สิบ ก็คือ หนึ่ง เมกะไบต์ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์ หรือ สอง ยกกำลังสามสิบ ก็คือ หนึ่ง จิกะไบต์ หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกะไบต์ หรือ สอง ยกกำลังสี่สิบ ก็คือ หนึ่ง เทราไบต์ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เทราไบต์ หรือ สอง ยกกำลังห้าสิบ ก็คือ หนึ่ง พีทาไบต์ บทเรียนบทนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ